สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญ EP แรกเลยนะคะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูนะคะ เต็นท์รถนะคะก็คือเต็นท์ที่เอิญอยู่และทำที่นี่อยู่นะคะก็คือ SP Center Car นะคะขงเบ้งเฮ้ถูกแล้วใช่ไหม
ได้
อ๋อใช่นะโอเค ก็วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะคะที่เต็นท์กันนะคะ วันนี้พบกันนะคะกับเอิญนะคะ เอิญ SP นะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูรถที่เต็นท์กันดีกว่านะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ อันนี้เป็น EP 1 เลยนะคะ ที่จะพาทุกคนมาดูรวมรถกันนะคะ ใครที่จำเอิญได้หรือจำเอิญไม่ได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้รู้จักกันอีกนะคะ ยาวๆเลยอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ วันนี้บอกเลยว่ามีรถให้ดูคือเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆนะคะ ของเอิญเต็นท์ตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 สาขาเลยนะ 3 สาขานะคะ วันนี้เอิญอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ก็คือ SP Center Car ขงเบ้งนะคะ ก็อยู่ติดริมถนนเลยนะคะ เสรีไทย 70 นะคะ โรงพยาบาลเสรีรักษ์เลยมาแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้เจอนะคะกับเอิญนะคะ แล้วก็เจออาณาจักรรถนะคะ สต็อกใหญ่เลย แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะคะอยู่ที่เสรีไทย 90 นะคะ ก็คือกู๊ดคาร์นั่นเอง
รามอินทรา 90
อ๋อ รามอินทรา90 แห่รามอินทรา90 เสรีไทย 90 เข้าได้ไหม เข้าได้ เข้าได้เหมือนกันอยู่ฝั่งตรงข้าม อ่ะ ก็เข้าได้2ทางเลยนะคะ รามอินทรา90 หรือว่าเสรีไทย 90 ก็เข้าได้นะคะ อันนั้นก็ฝั่งกู๊ดคาร์นั่นเองนะคะ มีรถสต็อกเยอะเหมือนกัน อีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่เสรีไทย 64 นะคะ สต็อกรถตอนนี้มีทั้งหมด 3 เลยนะ 3 ที่เลยนะคะ มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ต้องบอกก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูรถกันดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา EP 1 นะคะ อันนี้ EP 1 นะ ถามว่าจะไปจบที่ตรงไหนไม่รู้เลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ อย่างคันแรกเลย นี่ Honda City นะคะ คันนี้ Honda City ได้รถสีขาวเก๋ง 4 ประตูไปใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวรถสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาดีจับต้องได้แน่นอน เพียง 365,000 บาทเท่านั้นนะคะ Honda City 1.5 SV นะคะ VTEC สวยกิบเดิมกิบมากๆเลย นี่ สวยมากสำหรับคันนี้ภายในเบาะผ้านะคะ บอดี้รอบคันก็สวยเช่นเดียวกัน ตัวนี้ด้วยนะคะ Mazda นะคะแฮชแบ็กนะคะ 5 ประตู รถคันนี้สวยมากได้รถสีบรอนซ์ปีใหม่ไปใช้งานเลยนะคะ ราคานะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากรู้รายละเอียดของคันไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามเอิญเข้ามาได้นะคะ นี่วันนี้จะมาเริ่มนะคะ จากฝั่งนี้เลย ให้ดูราคาก่อน นี่ 535,000 บาทนะคะคันนี้เป็นตัว Mazda 2 นะคะ 1.3 ตัว S นั่นเอง ไปอย่างไวนะคะ เพราะว่ารถเยอะมากมากกว่า 300 คันนะคะ เผลอๆ 400 500จ้าเอ๋ 600 คันนะคะ นี่ อ่ะ อุ้ย อุ้ย เราเดินชนแล้วหนึ่ง ใครมาซุ่มซ่ามคะ เออเองค่ะ อ่ะ คันนี้ นิสสันนเมล่านะคะ ตอนนี้ตากล้องนี่เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วนะคะ นิสสันนเมล่าสีแดง จะถูกจะแพง ขอแดงไว้ก่อนนะคะ คันนี้เลย สวยเดิมกริบมาก สนใจแคปหน้าจอนะคะ มาสอบถามได้ Honda Freed ไปอย่างไวไปอย่างไว Honda Freed นะคะ สีขาว รุ่นนี้สเปคนี้มีประมาณ 3 คันนะคะ รุ่นนี้สเปคนี้มีประมาณ 3 คัน เครื่อง 1.5 นะคะ สนใจคอมเมนต์มาได้เลย Honda Civic โฉม FB นะคะ คันนี้ Civic FB สีดำนะคะ มีด้านหลังอีกคันนึงนะคะ อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคัน แล้วก็คันนี้ด้วย สวยเดิมใครที่หาสเปคไหนอยู่นะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ต้องบอกเลย Mini Cooper ไหม Mini Cooper ตากล้องบอกว่า Mini Cooper ไม่จะน้อง คันนี้นะคะก็ Mini Cooper ได้รถสีขาวแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ แว่นหลุดนะคะ ใส่แว่นก่อน อ่ะ สวย คันนี้นะคะค่าย MG MG ก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า MG ก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า จัดไฟแนนซ์นะคะ มีเครดิตจัดได้เต็มจัดได้ล้นจัดได้เหลือ คันนี้เลยนะคะ ไม่ใช่คันนี้ทุกสเปคที่เป็น MG นะคะ ไปได้แน่นอน เพราะว่ารถปีใหม่นั่นเอง ถัดมา Honda บ้างไหม Honda ก็มีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Honda อะไรนะ HRV นะคะคันนี้โฉมมันคล้ายๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HRV CRV นะคะ ก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน นี่ Mini Cooper Mini Cooper มี 2 คันนะคะ Mini Cooper สอบถามมาได้ คันนี้ถามว่าหุ้มอย่างนี้ขายหรือเปล่า ขายนะคะ ขายที่หุ้มไว้นะคะ กันฝุ่นนะคะ แล้วก็สะเก็ดหินนะคะ เวลารถขับไปขับมานะคะ ก็กันไว้ให้ แต่ถ้าลูกค้าจะมาดูรถก็ได้นะคะเบนซ์ก็มีนะ อะไรนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวไหน อ๋อ ขายของให้หน่อยค่ะ มาดูรถไม่พอนะคะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวนะคะ สูตรโบราณนะคะ ก็เปิดนะคะ เปิด เต็นท์เราหรือว่าอันนี้ฮะ ถ้าเต็นท์เราก็เปิดทุกวันนะคะ มาไม่ถูกนะ นี่ เสรีไทย 70 นะคะ ไม่ต้องไปตลอนะทุกคน เลี้ยวเข้ามาเลย เลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ พอเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บ เลี้ยวเข้ามานะคะ เลี้ยวเข้ามา จอดรถนะคะ ไม่ต้องเลยเข้าไปนะ เลยเข้าไปไกลนะคะ อ่ะ นี่จอดเลย จอดนี้ก็ได้พึบ จอดข้างในก็ได้ จอดเลยนะคะ ลูกค้าอยากจอดตรงไหน จอดได้เลยนะคะ บอกเลย จอดได้ทุกที่ แต่ก็อย่าไปเสียดสีนะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นรอย <laughs> หลอก อ่ะ คันไหนต่อดี
อย่างนี้เปล่า
คันไหนนะ คันนี้ไหม ทุกคนให้ดู อ่ะ ให้ดูฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จอดก็เกือบแบบเกือบ20 คันแล้ว ไม่ได้โม้นะเนี่ยจอดเกือบ20 คันแล้วนะคะ ข้างหลังนี้จอดเป็นร้อยเลยนะคะ Fortuner เราก็มีนะคะ ตอนนี้ทุกคนนิยมมากสำหรับตัว Fortuner คันนี้เครื่องเบนซิน เครื่องเบนซินนะจ๊ะพี่จ๋า ถามว่าติดจองหรือเปล่า ติดจองนะคะ แต่ว่าจองซ้อนได้นะคะ จองซ้อนได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหารถมาให้ได้ ที่เนี่ยก็คือดีตรงที่หารถให้ สมมุติว่าลูกค้าแบบสนใจคันนี้3คนจองเข้ามาเลย3คน หารถ pre-order ให้ได้เฮียเราเก่งนะคะ ถามว่าเฮียเราชื่ออะไรคะ อ๋อไม่ใช่ เฮียเรานะคะ ก็ชื่อคุณสมสิทธิ์นะคะ เวลาโอนนะคะ โอนจองนะคะ ก็สมสิทธิ์ปณิธาพรนะคะ ชื่อเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าบัญชีอื่น นี่
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพนะคะ เป็นมิตรเลยนะคะ ทันทีอ่ะของเรานะคะ ก็มี Fortuner ด้วย แล้วก็ Honda Civic สินค้าขายดีนะคะสำหรับตัว Honda Civic มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโฉม FC FB นะคะ ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกเยอะมาก ถามว่าของเรานะคะ มีทดลองขับด้วยนะ ใครที่แบบว่าอยากมาลองขับก่อน ถ้าถามว่าน้องเอิญพี่ขอขับแบบ 1 2 3 4 ได้ไหม ได้ อยู่หนูทั้งวันเลยก็ได้จ้ะพี่ ของเรานะคะ มีเซลล์รองรับให้กับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผู้หญิงเราก็มีนะคะ เซลล์ผู้ชายเราก็มีนะคะ มีให้เลือกแบบว่าที่ถูกใจเลย ถ้าเกิดอยากติดต่อหาเอิญนะคะ ก็เบอร์โทรที่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวเอิญดูแลให้นะคะอ่ะเราไปดูรุ่นอื่นกันต่อไหมอย่างคันนี้นะคะ พี่มะเขาอยากขายนะตากล้องเรานะคะ นี่คันนี้
เข้ามา
เพิ่งเข้ามาสดสดร้อนๆเลยไหมสดสดร้อนๆคันนี้เป็นรุ่นขายดีด้วยนิสสันเทียน่านิสสันเทียน่านะคะ สีขาวใครที่ชอบเครื่องใหญ่ๆ รถเก๋งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมมาก ไมล์น้อยด้วย มาดูได้นะคะ เปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย9โมงจนถึง6โมงเย็นเลย เปิดถึง6โมงเลยนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด ว่างวันไหนมาดูได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เข้ามาดูเลย ติดต่อหา
ลูกค้าต่างจังหวัด
เราได้ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม อยากมาดูรถไหม ถ้าอยากมาก็นั่งเครื่องลงมาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดอ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่ เรามีบริการ
อ๋อ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงบ้าน ถ้าสมมุติว่าลูกค้าแบบถูกใจ สมมติถูกใจเทียนหน้า แต่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์นะคะให้ถึงหน้าบ้าน เตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านได้เลย เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารง่าย ๆนะคะ ทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ เอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement เดี๋ยวนี้ขอธนาคารได้แล้ว หนังสือรับรองขอไว้ก่อนนะคะ อย่าเกินเดือนนะ เพราะว่าต้องขอใหม่นะคะ ถ้าเกิน อย่างคันนี้ก็สวยกิบไปไหนต่อดี เราไปดูข้างหลังกันบ้างไหม ให้เห็นก่อน คันนี้ขายไหมเนี่ย คันนี้ขายไหม
อันนี้
คันนี้ไม่ขายนะคะ
ขายได้ เฮียขายไหมฮะ
ต้องถามเฮียค่ะคันนี้ เราก็มีนะคะคันนี้เป็นตัวเบนซ์ค่ะ สเปคนี้ก็มีนะ แต่ว่าเป็นสีเทาดำนี่ต้องบอกเลยนะคะว่ามุมเดียวกับพี่ม้าเลยนะคะ โปรโมทช่องให้หน่อยนะคะ ชื่อช่องอะไรคะเนี่ย
MDZ Used Car
MDZ Used Car นะคะ อันนี้ก็ทำรีวิวไว้แล้วนะคะ เอิญก็มาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ มุมเดียววิวเดียว ทุกอย่างมุมเดียวกันเลยนะคะ นี่ป้ายเลยนะคะ ซูมให้หน่อยนะ SP Center Car ขงเบ้งนะคะหจก BK 186 ถ้าถามว่า 186 ย่อมาจากอะไรไม่บอกนะคะ
เราก็ไม่รู้
เพราะว่าไม่รู้ อ่ะ นี่ให้เห็นกันเลยบรรยากาศ รถเยอะมากให้ MG นะคะคันนี้ไม่แน่ใจว่าติดจองหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดจองซ้อนมาก็ได้นะคะ ซ้อน3ตำรวจไม่จับนะคะ ที่นี่ซ้อนมาเลยนะคะหยอกหยอกอ่ะคันนี้ Mazda 3รุ่นนี้เครื่องดีเซลไหมพี่มะ
ต้องดู
คันนี้
เปล่า
ไม่92,000
อันนี้เครื่อง
คันนี้เบนซิน
เบนซิน
อ๋อเบนซิน รุ่นเนี้ยมันจะมีดีเซลด้วยนะ
อ่า
ถ้าเกิดอยากได้ดีเซลเดี๋ยวหาให้นะคะ เพราะว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะคะ เครื่องดีเซลอ่ะเราไปดูคันต่อไปดีกว่า นี่ วันนี้นะคะ ก็โชคดีมากเลยนะคะ มีตากล้องมาถือให้นะคะ อยากดูอะไรนะคะ เราพาเดินแบบฟรูฟรู <laughs> อยากดูอะไรก็บอกได้นะ
จะได้แบบหลัก
อ่ะเราไปเริ่มจากข้างหลังไหม
เมื่อกี้ได้แบบ
แล้วก็แพนกล้องไปนี้นะคะ แล้วก็เดินอ้อมอย่างนี้นะคะ เออ ให้เห็นหน่อยว่าแบบมีรถเยอะ รถเยอะมากนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย แวะดูคันนี้ไหม
มา
รุ่นเดียวกันปะครับ
คนละรุ่นอันนี้ตัว E 350
อ๋อคนละรุ่นเนาะ เบนซ์ E 350นะคะ ปี 2016 1,285,000นะคะ
Plug-in
1,285,000นะคะ คันนี้สวยมาก ฟรีดาวได้ไหม
มีดาวได้
ฟรีดาวได้อ่ะแต่กล้องบอกเรานะคะว่าฟรีดาวได้ด้วย สวยนะคะคันนี้สนใจนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขายนะคะ ทดลองขับด้วย
BM ก็มี
รถเจ๊ ไปไปไปอ่ะ BM ก็มีนะคะ BMW
320i
320i คันนี้สีดำเก๋ง4ประตู สนใจก็คอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์อยากคอมเมนต์ด่าได้ไหมคะ คอมเมนต์ด่าก็ได้หลอกหลอก <laughs> คอมเมนต์ด่าก็จะไม่ค่อยตอบนะคะหยอกอ่ะเราไปเริ่มจากข้างหลังกันดีกว่า ของเรานะคะก็ที่เนี่ยไม่ได้ขายอย่างเดียวนะ รับซื้อด้วย
รถราคาแบบไม่ถึง200,000มีไหม
200,000หรอ200,000มี
ใครแบบจะซื้อสดราคาไม่ถึง200,000
ซื้อสดไม่เกิน200,000มีค่ะมี ไหนคันไหนดี อ๋อเลยเหรอ คันนี้เหรอคะ Vios ใช่ไหม
ใช่
Toyota Vios 250,000 บาทนะคะคันนี้ Vios 250,000 บาทนะคะคันนี้สวยมากเครื่องเบนซิน
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ต่อรองได้โทรหาเอิญได้นะคะ
ตัวเบนซินด้วยตัว S
คันนี้นะ
สวยๆเลย
สวยเลยเดิมเลยภายในกริบมากมาทดลองขับก่อน
ดูภายใน
มาดูมาภายในนี่ ภายในลายไม้เลยนะคะคันนี้เบาะหนังนะไม่ช้ำเลยสวยมาก สวยไหมสวยไหมตากล้องสวยมาก คือรถปีลึกก็จริงนะคะแต่ว่าเจ้าของคนเดิมดูแลมาดีนี่ ที่เนี้ยคัดรถเกรด A นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ
แล้วมีระบบสวิตช์ด้วยใช่ไหม
รถทุกคัน ใช่ของเรามีหลังการขายด้วยนะคะ90 วันแล้วก็มีนี่
มีช่างอะไร
มีช่างด้วยช่างประจำอยู่ที่นี่เลยนะคะแล้วก็มีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกคันต้องบอกเลยว่าของที่นี่นะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทุกคันทุกคันแบบทุกคันจริงๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันตัวอื่นก็โทรมานะคะ อ่ะ
รับประกันเท่าไหร่
รับประกัน90 วันเลยนะคะหลังการขาย
แล้วก็
ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์เกียร์ดูแลให้90 วัน
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
เยอะไหม เยอะมากบอกเลยที่ไหนไม่ให้เราให้90 วันพร้อมกับช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะตลอด1ปี24 ชั่วโมงรถติดรถดับอยู่ต่างจังหวัดขึ้นอยู่บนแบบเหนือลงใต้รถสไลด์ไปยกได้ของเรามีบริการช่วยเหลือ24 ชั่วโมงคุ้มมากอ่ะยังไงต่อดีนะพี่มะ
ไม่รู้ ไปนี่
ไม่รู้เหรอ นี่ให้เห็นเลยเก๋งกระบะมีหมดเลยนะคะหารุ่นไหนสเปคไหนคอมเมนต์มานะคะเพราะว่าอันนี้ EP 1เนาะก็มาเปิดให้ทุกคนได้เจออาจจะเจอเอิญอย่างเดียวหรือเปล่า อาจจะเอาพี่ม้ามาลงด้วยช่องนี้เพราะว่าช่องนี้เปิดใหม่นะคะเพิ่งเปิดนะคะเลิกงามยามดีวันนี้วันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
วันนี้วันที่
แพแลน
23
23นะคะเลิกงามยามดี23 กุมภาพันธ์กับ EP 1เฮ้ยตะกล้องคุณ ผมเห็นนะเมื่อกี้ นี่เห็นเลยนะคะเยอะมากใหญ่มากเดี๋ยวจะไปแล้วนะ EP 1ไม่อยากให้ยาวมาก แต่ว่าให้เห็นบรรยากาศก่อนรถทุกคันนะคะเดี๋ยวจะมาลง EP ต่อๆไปนะคะแล้วก็ให้ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนมาเจอกับเอิญนะคะวันนี้
อ่ะปิด
โอเค ก่อนจากกันนะคะวันนี้ก็ ก่อนจากกันนะคะก็อยากจะทำอะไรดี ขอบคุณนะคะลูกค้าที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ <laughs> แล้วก็มาดูรถได้นะคะเปิดทุกวันนะคะเปิดทำการนะคะตั้งแต่9โมงจนถึง6โมงเลยนะคะถ้าเกิดว่าเอิญพูดอะไรไม่ดีไปนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะจบการรีวิวนะคะสนใจรถคันไหนนะคะก็มาดูได้นะคะแล้วก็โทรนัดหมายมาดูได้นะคะ097-169-3884 นะคะเบอร์เอิญ add ไลน์มาได้นะหารุ่นไหนสเปคไหนอยู่หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ